คลิปนี้ชูใจเล่าไปอ๋อไปขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบ๊ะจ่าง เพลงที่ทุกท่านได้ยินเมื่อสักครู่นี้เซียวบ๊ะจ่างแปลว่าขายบ๊ะจ่างบ๊ะจ่างเป็นภาษาแต้จิ๋วนะส่วนในจีนกลางเราจะเรียกว่าจ้งจื่อแล้วถ้าถามคนรุ่นใหม่เนี่ยบ๊ะจ่างมันคืออะไรอาจจะงงๆกันแต่ถ้าถามคนรุ่นเก่าหรือคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกันนะครับบ๊ะจ่างจริงๆแล้วมันก็คือข้าวเหนียวเนี่ยแหละเอาไปห่อกับใบไผ่ส่วนผสมนะครับก็คือเอาข้าวเหนียวไปแช่ค้างคืนก่อนมาผัดกับไชโป๊สับใส่ถั่วลิสงกุ้งแห้งกระเทียมรวมถึงปรุงรสด้วยผงพะโล้เกลือซีอิ๊วขาวแล้วก็นำข้าวเหนียวเนี่ยมาผัดจนสุกจากนั้นก็แล้วแต่สูตรของแต่ละคนเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะใส่หมูที่หมักแล้วนะครับหมูแดงกุนเชียงไข่แดงเห็ดหอมแปะก๊วยเผือกนะครับจากนั้นแล้วทำมาเรียงกันให้สวยงามผูกด้วยเชือกแล้วก็นึ่งให้สุกพอดีอ้าวแล้วเราทำไมต้องไปไหว้เทศกาลบ๊ะจ่างไหว้วันบรรพบุรุษด้วยล่ะมันมีตำนานไปฟังกันครับย้อนกลับไป 2,300 ปีก่อนหรือว่า 300 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับก่อนจีนเนี่ยจะรวมกันเป็นแผ่นดินเดียวนะก่อนก็จะแบ่งเป็นแคว้นเป็นก๊กกันจีนเนี่ยในนั้นเนี่ยอยู่ในยุคเขาเรียกว่าชุนชิวจ้านกัวจะมีแคว้นหรือว่าก๊กเนี่ยประมาณ7แคว้นด้วยกันนะครับแคว้นที่ใหญ่ที่สุดก็คือแคว้นฉินตำนานก็มีเล่าอยู่ว่านะแคว้นฉู่เนี่ยเป็นแคว้นที่อ่อนแอและมักจะโดนแคว้นฉินเนี่ยรังแกเสมอปรากฏว่ามีขุนนางท่านหนึ่งเนี่ยเป็นขุนนางที่จงรักภักดีซื่อสัตย์สุจริตรับใช้บ้านเมืองด้วยความจริงใจขุนนางคนนั้นชื่อว่าชีหยวนนะครับชีหยวนก็เลยไปเสนอฮ่องเต้ว่าเราควรจะร่วมมือกับแคว้นฉีนะเพื่อต่อรองอำนาจหรือว่าต่อต้านกับแคว้นฉินที่จะกลืนแคว้นเราต้องบอกว่าชีหยวนเนี่ยเป็นที่รักใคร่ของอ๋องและประชาชนเป็นอย่างมากปรากฏว่าเป็นคนดีมักไม่มีที่อยู่นะ กลับถูกขุนนางกังฉินเนี่ยทำไมใส่ร้ายป้ายสีไปเป่าหูอ๋องซึ่งเป็นผู้ครองแคว้นของแคว้นฉู่เนี่ยทำให้อ๋องเนี่ยเริ่มเอาใจออกห่างจากชีหยวนชีหยวนรู้สึกเสียใจมากก็เลยประพันธ์บทกลอนกลอนหนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็นกลอนเกี่ยวกับเรื่องราวของความจงรักภักดีของประเทศชาตินะครับก็คือกลอนนั้นชื่อว่าหลีเซาจากนั้นไม่พอฮ่องเต้เนี่ยถูกลวงไปที่แคว้นฉินและสวรรคตที่นั่นองค์รัชทายาทขึ้นมาปกครองแทนแต่อ๋ององค์ใหม่กลับยิ่งหูเบาไปขับไล่ชีหยวนหรือเนรเทศชีหยวนออกจากแคว้นฉู่ทำให้ชีหยวนเสียใจมากรอนแรมเดินไปที่แม่น้ำแยงซีเกียงและตัดสินใจกระโดดน้ำฆ่าตัวตายการกระโดดน้ำฆ่าตัวตายก็สะท้อนถึงความจงรักภักดีของชีหยวนที่มีต่อแคว้นฉู่รวมถึงสะท้อนถึงความน้อยเนื้อต่ำใจในสังคมในสมัยนั้นพอชาวบ้านทราบเนี่ยออกเรือตามหาศพกันชาวบ้านก็จะนำพวกข้าวปั้นพวกอาหารต่างๆเนี่ยไปโปรยลงในแม่น้ำเพื่อไม่ให้สัตว์น้ำเนี่ยกินศพของชีหยวนแต่ก็หาไม่พบก็ทำเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการระลึกคุณงามความดีของชีหยวนนั่นเอง2 ปีถัดมาในชีหยวนไปเข้าฝันชาวบ้านคนหนึ่งมาในชุดสวยงามเลยชีหยวนบอกว่าขอบคุณพวกท่านมากที่เอาอาหารมาให้ข้าแต่ข้าไม่ได้กินนะเพราะว่าสัตว์น้ำแย่งกินหมดเลยชาวบ้านก็ถามกลับในความฝันนั้นว่าอ้าวแล้วเราจะทำยังไงเพื่อให้ท่านได้กินล่ะชีหยวนก็แนะนำว่าควรเอาข้าวเนี่ยมาอัดในใส่ในใบจากหรือใบไผ่แล้วก็หย่อนลงไปในน้ำนั่นคือที่มาของบ๊ะจ่างนั่นเองพร้อมไหมครับ ผมมานั่งคิดดูนะ โอ้โห กว่าจะได้กินเนี่ยต้องรอปีหนึ่งเลยนะพุ่นนะ <laughs> หลังจากนั้นชีหยวนก็ได้มาเข้าฝันอีกทีนึงบอกว่าขอบคุณท่านมากเราได้กินมากขึ้นแต่ยังไม่อิ่มท้องอยู่ดี ชาวบ้านก็สงสัยทำไมล่ะ เพราะว่าสัตว์น้ำยังแย่งกินอยู่ ชีหยวนเลยเสนอว่าท่านควรจะเอาเนี่ยบ๊ะจ่างเนี่ยใส่ในเรือพญามังกร เพราะสัตว์น้ำจะได้คิดว่าเป็นของเซ่นไหว้ของพญามังกรเลยทำให้ไม่กล้ามาแย่งกิน วันที่ชีหยวนกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเนี่ยตรงกับวันที่ 5 เดือน 5 ตามปฏิทินจันทรคติของจีนพอดี ซึ่งตรงกับประเทศไทยก็คือประมาณเดือนมิถุนายนของทุกๆ ปี เราเลยยึดช่วงนี้ของทุกปีเป็นวันเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างนั่นเองอ๋อไหมครับ ถามว่าจะหาซื้อบ๊ะจ่างได้ที่ไหน ในตลาดทั่วไปมีหมด แต่ถ้าหาของอร่อยเนี่ยต้องไปที่เยาวราช แต่เอ๊ะไปเยาวราชแล้วเนี่ยมันไม่มีที่จอดรถนะ แค่กด subscribe เรานะครับผมแล้วพิมพ์คำว่าที่จอดรถเยาวราช หาไม่ยากเลย แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ใจเทียน